ในนามของสาขาวิชาชีววิทยานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตทุกคนที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะครับ สิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากก็คือว่าในโลกปัจจุบันนี้ที่ความรู้มีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ การที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยความรู้ที่เราได้เนี่ยในตลอดระยะเวลา 4 ปีเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการทำงานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นบัณฑิตหมายความว่าเราก็จะต้องมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับมีความฝักใฝ่ที่จะหาความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเพิ่มเติมนะครับ โชคดีครับผม
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ นี่คือความสำเร็จก้าวแรก ก้าวต่อๆไปขอเป็นก้าวที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำประโยชน์เพื่อตนเองส่วนรวมและประเทศชาติ สุดท้ายนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุปรีนะครับ หัวหน้าสาขาวิชาฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานรับปริญญา พวกคุณเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ที่จบคณะวิทย์มาได้นะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาของฟิสิกส์นะครับ หลักสูตรฟิสิกส์แล้วก็หลักสูตรวัสดุศาสตร์และนาโนเทคโนโลยีนะครับ ยินดีด้วยมากๆเลย ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับ หลายคนได้งานทำแล้วนะครับ หลายคนเรียนต่ออยู่ ผมยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้งานนะครับ ก็ขอให้ได้งานเร็วๆนี้นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคต มีเงินมีทอง มีงานทำ มีความสุขมากๆครับผม
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์ทุกๆท่านค่ะ ความสำเร็จในวันนี้เกิดจากความทุ่มเท ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนของพวกเรา ความทุ่มเทของคณาจารย์ และการสนับสนุนของผู้ปกครองทุกๆท่าน ขอให้พวกเราทุกคนนำความรู้ความสามารถที่ได้รับจากรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น ไปช่วยในการพัฒนาองค์กร และการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะ และถ้ามีโอกาสอาจารย์ก็อยากให้พวกเราทุกคนกลับมาช่วยกันพัฒนาคณะวิทยาศาสตร์ของเรา ท้ายสุดนี้อาจารย์ขออวยพรให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกๆท่าน ประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รั้วมอดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน โดยเฉพาะบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์รุ่นนี้จำนวน 515 คนนะคะ นับว่าเป็นบัณฑิตรุ่นโควิด -19 ใช่ไหมคะ พอเข้ามาก็พบกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมาย รวมถึงการเรียนการสอนแบบออนไลน์ด้วย แต่ทุกคนก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาได้นะคะ จนกระทั่งได้เป็นบัณฑิตในทุกวันนี้ ซึ่งมีอยู่ 99% ของนักศึกษาที่เข้ามาในปีนั้นทั้งหมด นับได้ว่าเป็นบัณฑิตรุ่นที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะ สุดท้ายอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอให้ทุกคนได้งานที่ถูกใจประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็การดำเนินชีวิตค่ะ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรคมสอนลมไทยสงฆ์หัวหน้าสาขาวิชาชีวเคมี ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ในโอกาสเฉลิมฉลองครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เดินทางปลอดภัย ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัว แล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับบัณฑิตทุกท่านนะคะกลับสู่บ้านรั้วมอดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่านนะคะ เป็นความสำเร็จอีกก้าวย่างหนึ่งนะคะ เป็นความภาคภูมิใจทั้งของตัวเอง แล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง เราก็มีความยินดีกับความสำเร็จของนักศึกษาทุกๆคนนะคะ ที่สำเร็จการศึกษานะคะก้าวย่างต่อไปก็คือการทำงานนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าเราต้องการอะไรหรือเราชอบอะไร แล้วในขณะเดียวกันก็ดูตัวเองได้ว่าเราเหมาะสมกับงานหรือว่าสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ แล้วพยายามใช้ข้อมูลทั้งหมดด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์ เข้ามาใช้ในการประกอบพิจารณาในการที่จะ แก้ปัญหาหรือว่าทำงานให้ด้วยให้มีประสิทธิภาพนะคะและสุดท้ายถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเรามีความพยายาม อาจารย์เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกๆท่านนะคะ ทุกระดับเลยนะคะ ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ กว่าเราจะมาถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นการจบการศึกษาในครั้งนี้ก็เป็นที่น่ายินดีของพวกเราทุกคน อย่าลืมนะคะ ในโลกอันกว้างใหญ่ เราจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีความ smart นะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขด้วย การที่เราจะอยู่กับสังคมให้มีความสุข เราก็จะต้องมีความอดทน มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกๆคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับบัณฑิตใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะบัณฑิตวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมกลับสู่บ้าน กลับสู่รั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ ครูดีใจและภาคภูมิใจกับพวกเราเป็นอย่างมาก และที่สำคัญที่สุด ขอให้พวกเราภาคภูมิใจและขอบคุณตัวเองว่าเราทำได้ ครูขอให้พวกเรามีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน มันจะมีบางวันที่ชีวิตสบายๆมีความสุข แต่มันจะมีหลายวันมากเลยที่ชีวิตมีทุกข์และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่พวกเราแทบจะไม่อยากทำอะไร เวลามีความสุขก็ขอให้สนุกไปกับชีวิต แต่เวลามีความทุกข์ให้เวลากับตัวเอง นั่งเฉยๆ นั่งดูซิว่ามันจะทุกข์ได้สักกี่วัน แต่ที่สำคัญที่สุด ขอให้พวกเรารู้ว่าพวกครูจะคอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอค่ะ สำหรับตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก Let's go party and enjoy your time, big time with your friend and family โชคดีนะคะทุกคน